วันนี้คุณครูก็จะนำเสนอในเรื่องของประโยคคำสั่งนะคะ เราก็ใช้กันในชีวิตประจำวันทุกวันเหมือนเดิมนะประโยคเขาบอกเลยว่าประโยคเพื่อการสื่อสารนะคะทบทวนประโยคบอกเล่านิดหนึ่งลูกบอกเล่าก็คือพูดให้ผู้อื่นทราบเราไม่ต้องการคำตอบนะคะประโยคคำถามก็จะมีคำว่าใครอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรทำไม ใช่ไหม นะคะส่วนประโยคขอร้องก็จะมีคำว่าโปรดกรุณา ช่วยแล้วก็วานนะคะแล้วก็ปฏิเสธก็จะมีคำว่าไม่ นะคะเป็น คำที่ไม่ยอมรับปฏิเสธนั่นเองนะวันนี้เรามา ทำความรู้จักประโยคคำสั่งว่าเราจะต้องใช้อย่างไรนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้สู่ตัวชี้วัด อธิบายลักษณะของประโยคคำสั่ง เรียนแล้วเราสามารถอธิบายได้ว่าลักษณะของประโยคคำสั่งนี้ เป็นอย่างไรเนาะ แต่งประโยคคำสั่งได้แน่นอนค่ะลูกเมื่อลูกเรียนแล้วลูกสามารถแต่งประโยคคำสั่งได้นะคะเห็นความสำคัญของประโยคคำสั่งและนำไปใช้ในการสื่อสารได้อย่างถูกต้องนะคะ เอาล่ะนี่คือจุดประสงค์นะคะ สาระสำคัญบอกว่า ประโยคคำสั่งเป็นประโยคที่มีลักษณะบอกให้ทำตามความต้องการของผู้พูดเห็นไหมคะเพราะเราสั่งให้ทำนะส่วนใหญ่จะไม่มีประธานเหมือนกับประโยคขอร้องนั่นเอง นะคะ ลักษณะคล้ายๆประโยคขอร้องคือไม่มีประธานอยู่ข้างหน้า เอาล่ะทีนี้คุณครูก็จะนำคำต่อไปนี้มาผูกเป็นประโยคให้เด็กๆแต่งเป็นประโยคนะมีคำว่าตกปลาแกว่งแขนสนามช้างฟุตบอลยืนกระดาษเปิดโรงพยาบาลห้องสมุดกินสัตว์วาดรูปขีดเขียนคุณครูก็จะนำคำเหล่านี้มาผูกเป็นประโยคและก็นำมาแต่งให้นักเรียนได้ตอบกันนะคะแล้วก็เพิ่มเติมคำบางคำในประโยคลงไปนะอย่างเช่นดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคุณครูบอกว่าคุณพ่อหาปลาริม คลองนะคะ เด็กๆยืนใกล้ช้าง นักเรียนแกว่งแขนพร้อมกัน ฉันเดินบนสนามหญ้า เด็กๆเล่นฟุตบอลในโรงเรียนเขายืนใต้ต้นไม้นะคะ นักเรียนตัดกระดาษสีขาวอภิชัยเปิดหน้าต่างเด็กเล่นเกมในโรงพยาบาลเห็นไหมลูกชมัยพรพูดเสียงดังในห้องสมุด ปฐมพงศ์กินข้าวในห้องเรียนเด็กๆรังแกสัตว์เห็นไหมลูกจะมีคำเหล่านี้อยู่หมดเลยแต่คุณครูก็เพิ่มเติมในบางส่วนนะคะ เอาล่ะ ทีนี้ นักศึกษาวาดรูปฝาผนังชาวบ้านเขียนกำแพงวัดโรงเรียนประโยคเหล่านี้ที่คุณครูอ่านให้เด็กๆฟัง ก็คือประโยคอะไรคะลูก ประโยคอะไรคะ ประโยคอะไรคะ
ประ โยคบอกเล่า
ประโยคบอกเล่าเห็นไหมคะลูกเพราะว่าคุณครูแต่งประโยค ไม่มีคำว่าใครอะไรไม่มีคำว่าไม่เลยเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นประโยคที่คุณครูแต่งพูดให้ผู้อื่นทราบไม่ต้องการคำตอบเขาเรียกว่าประโยคบอกเล่าเนาะ ทีนี้เรามาทบทวนอีกเหมือนเดิมลูก ลักษณะ ของคำและทำหน้าที่อะไร วิเคราะห์คำในประโยคนะ คุณครูก็มีตัวอย่างมาให้เหมือนเดิมเห็นไหมลูกคุณพ่อตกปลาริมลำคลองนะคุณพ่อเป็นประธานตกเป็นกริยาปลาเป็นกรรมเพราะปลาเป็นสัตว์ สัตว์อยู่หลังคำกริยาแสดงว่าเป็นกรรมเนาะ ริมลำคลองขยายกริยาว่าตกริมลำคลองนะคะ ประโยคนี้บอกว่านักเรียนแกว่งแขนพร้อมกัน นักเรียนเป็นประธานเห็นไหมคะอยู่ข้างหน้าสุดแกว่งเป็นอาการของนักเรียนคือกริยา แขนเป็นกรรม แกว่งพร้อมกันบอกว่าแกว่งพร้อมกันขยายคำกริยานั่นเองนะคะ ต่อไปฉันเดินเล่นบนสนามหญ้า ฉันเป็นประธานเห็นไหมลูก ทำหน้าที่เป็นประธานจริงแล้วเป็นคำสรรพนามเนาะ เดินเป็นกริยา บนสนามหญ้าเป็นขยายกริยาไม่ใช่กรรมนะคะ ต่อไป เด็กๆยืนใกล้ช้าง เด็กคือประธานก็ทำหน้าที่อยู่ข้างหน้า ยืนเป็นอาการของเด็กๆเรียกว่าคำกริยา นะคะแล้วก็ใกล้ช้างใกล้ช้างตรงนี้จริงๆแล้วลูกไม่ใช่กรรมนะใกล้ช้างเป็นคำแบบนั้น นะคะใกล้ช้างเดี๋ยวคุณครูแก้นะลูกตรงนี้ ใกล้ช้างเป็นคำ ขยายกริยานะตรงนี้เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตแก้นะลูกใกล้ช้างขยายกริยานะคะไม่ใช่กรรมโอเค ใกล้ช้างขยายกริยานะคะ ต่อไปทีนี้เด็กๆมาวิเคราะห์กับคุณครูพร้อมกันเลยเนาะเด็กๆเด็กเล่นฟุตบอลในโรงเรียน เด็กเป็นอะไรคะลูก
ประธานครับ
ตอบเลยลูกเป็นประธานลูกเล่นเป็นอะไรคะ
กริยาครับ
กริยาฟุตบอลเป็น
กรรม
สิ่งที่ถูกกระทำ
กรรม ทีนี้บอกว่าเล่นในโรงเรียนแสดงว่าขยาย
ขยายกริยา
ขยาย
ขยายกริยา
ยาย
ไม่มีขยายกรรมลูก ขยายกริยาว่าเล่นในโรงเรียนนะ ต่อไปเขายืนใต้ต้นไม้เขาเป็นอะไรคะ
ประธาน
ประธานครับ
ประธาน ยืนเป็น
กริยาครับ
กริยาบอกว่ายืนใต้ต้นไม้ขยายอะไรคะลูก
ขยายกริยา
ขยาย
ขยายกริยาไม่มีกรรมเนาะไม่มีกรรมเลยนะต่อไป นักเรียนตัดกระดาษสีขาว นักเรียนเป็น
ประธานครับ
ประธาน
ประธาน ตัดเป็นอะไรคะ
กริยาครับ
กริยา
กริยากระดาษเป็นสิ่งของคือ
รำ
กรรม
กรำ
กรรม ทีนี้กระดาษนี้เป็นกระดาษสีขาวขยาย
ขยายกรรมครับ
ขยาย
เก่งมากขยายกรรมเห็นไหมลูกเห็นไหมคะ ไม่มีขยายกริยาเห็นไหมลูกถ้าขยายกรรมอย่างเดียวนะ อธิชัยเปิดหน้าต่างอธิชัยเป็น
ประธานครับ
ประธาน
การเปิดเป็น
กริยา
กริยาครับ
กริยาหน้าต่างเป็นอะไรลูก
ขยาย
ขยาย
ขยายกริยา
ไม่ขยายลูกหน้าต่างเป็นอะไร
กรรม
เป็นกรรมเลยนะไม่มีขยายถ้าขยายอย่างเช่น เปิดหน้าต่างเร็วเปิดหน้าต่างดังโครมนั่นคือขยายกริยานะลูกนะ น้องเล่นเกมในโรงพยาบาล น้องเป็นอะไรคะ
ประธานครับ
ประธานเล่นเป็นอะไรคะ
กริยาครับ
กริยาเกมเป็น
กรรมครับ
กรรม บอกว่าเล่นในโรงพยาบาลขยายอะไรลูก
ขยายกริยาครับ
ขยายกริยาไม่มีขยายคำนะลูกนะ ต่อไป ชมัยพรพูดเสียงดังในห้องสมุด ชมัยพรเป็น
ประธานครับ
ประธานพูดเป็นอะไรคะ
กริยา
กิริยา
ยาเป็นอาการของชมัยพรพูดเสียงดังในห้องสมุดแปล
ค่ะ
กรรม
ขยายกิริยาค่ะ
ว่าขยาย ขยายกริยาขยายคำว่าพูดเห็นไหมลูกพูดเสียงดังนะ ปฐมพงศ์กินข้าวในห้องเรียนปฐมพงศ์เป็น
ประธานครับ
ประธานกินเป็น
ประธาน
กริยาครับ
กริยาข้าวเป็นสิ่งของเป็น
กิริยา
กรรมครับ
กรรม
ทีนี้กินในห้องเรียนขยายอะไรลูก
ขยายกิริยาค่ะ
ขยายก
ขยายกริยาถ้าจะขยายกรรมอย่างเช่นกินข้าวสวยกินข้าวผัดกินข้าวมันไก่กินข้าวหมูแดงเห็นไหมลูก
ริยา
ไม่มีขยายกรรมนะต่อไป เด็กๆรังแกสัตว์เด็กเป็นอะไรคะลูก
เด็กเป็นประธานค่ะ
ประธานครับ
ประธานรังแก
กริยา
กริยาสัตว์เป็นอะไรลูก
กิริยา
เป็นกรรม
กรรมค่ะ
กรรมนะสัตว์เนี่ยรังแกสัตว์นะเพราะฉะนั้นประโยคนี้ไม่มี ขยาย นักศึกษาวาดรูปบนฝาผนังนักศึกษาเป็นอะไรคะ
ประธานครับ
ประธานวาดรูปคือ
กริยา
กริยาบอกว่าวาดบนฝาผนัง
กรรม
ไม่มีกรรมค่ะลูกอันนี้วาดกริยา
ขยายกริยา
ขยายกิริยา
ขยาย กริยานะขยายกริยานะต่อไป ชาวบ้านขีดเขียนกำแพงวัด
ยังไม่ได้ยิน
คลองเรียนชาวบ้านเป็นอะไรคะ
ประธาน
ประธาน
ประธานคือผู้กระทำขีดเขียน
ยา
กริยา
กิริยา
ขีดเขียนกำแพงกำแพงคือ
เป็นกรรม
กรรมค่ะ
กรรมกำแพงนี้เป็นกำแพงวัดคลองเรียน
ขยายกิยา
ขยายกรรมเห็นไหมลูก
ขยายกรรม
ไม่มีขยายกริยานะต่อไปเอาล่ะเด็กๆมาดูทีนี้ จากประโยคบอกเล่าต่อไปนี้ เปลี่ยนประโยคคำสั่ง ต้องการให้ทำอาจมีประธานหรือไม่มีก็ได้เอาล่ะคุณครูก็นำประโยคบอกเล่าเมื่อกี้นะคะมาเปลี่ยนเป็นประโยคคำสั่งหมดเลยนะลูกปิดไมโครโฟนด้วยลูกปิดไมโครโฟนค่ะ เพราะคุณครูบันทึกเสียงอยู่นะคะโอเคไม่นั้นมันจะแสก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 ลูก เอาล่ะ คุณครูก็จะเปลี่ยนประโยคบอกเล่ามาให้เป็นประโยคคำสั่งเหมือนเดิมโดยตัดประธานออกไป ทีนี้ตัดประธานออกไปคุณครูก็จะเติมคำที่แสดงถึงประโยค คำสั่งมาดูตัวอย่างที่หนึ่ง คุณพ่อตกปลาริมคลอง ประโยคคำสั่งคือ เอาล่ะคุณครูตัดคุณพ่อออกไป แล้วคุณครูใส่คำว่าห้าม ห้ามตกปลาริมคลองเป็นยังไงคะ แสดงว่าสั่งเลยสั่งไม่ให้ทำ สั่งห้ามเลยว่าห้ามตกปลาริมคลองนะคะข้อสองมาดูนะ นักเรียนแกว่งแขนพร้อมกัน คุณครูตัดคำว่านักเรียนออกไป คุณครูใส่คำว่าจง จงแกว่งแขนพร้อมกันนี่ก็เป็นคำสั่งอันนี้สั่งให้ทำเห็นไหม แต่ถ้าห้ามคือสั่งไม่ให้ทำ ถ้าคำว่าจงคือสั่งให้ทำเห็นไหมคะลูกสังเกตดูว่า คำที่แสดงเป็นคำสั่งมีทั้งสั่งให้ทำและสั่งไม่ให้ทำจงวิเคราะห์คำด้วยนะลูกนะ เห็นไหมจงแกว่งแขนพร้อมกันแสดงว่าประโยคนี้เป็นคำสั่งที่สั่งให้ทำนะคะ ต่อไปฉันเดินบนสนามหญ้าคุณครูตัด ประธานออกไปคือฉัน และคุณครูใส่คำว่าอย่าอย่าเดินบนสนามหญ้าเพราะฉะนั้นคำว่าอย่าก็คือสั่งเหมือนกันสั่งไม่ให้ทำเห็นไหมคะห้ามกับอย่าสั่งไม่ให้ทำ ตัดประธานออกไปนะคะ อย่าเดินบนสนามหญ้าแต่งประโยคคำสั่งเราไม่ใส่ประธานนะลูกนะเราไม่นิยมใส่ประธาน เด็กๆยืนใกล้ช้าง ประโยคคำสั่ง อย่ายืนใกล้ช้างเห็นไหมลูกห้ามยืนใกล้ช้างคำว่าห้ามก็ได้อย่าก็ได้ นี่คือสั่งไม่ให้ทำนะคะ เอาล่ะเด็กๆเล่นฟุตบอลในสนามตัดเด็กๆออกไปใส่คำว่าห้ามห้ามเล่นฟุตบอลในสนาม หรืออย่าเล่นฟุตบอลในสนามนี่คือสั่งไม่ให้ทำนะคะ ต่อไปเขายืนใต้ต้นไม้คุณครูก็ตัดคำว่าเขาออกไปประธานและคุณครูก็เพิ่มคำว่าห้ามห้ามยืนใต้ต้นไม้หรืออย่ายืนใต้ต้นไม้ก็ได้ แต่ถ้าเราจะแต่งว่าจงยืนใต้ต้นไม้ก็ได้นะลูกนะไม่ผิดอยู่ที่เราว่าเราจะ ใช้สั่งให้ทำหรือสั่งไม่ให้ทำนะคะ นักเรียนตัดกระดาษสีขาว เห็นไหมลูกเปลี่ยนเป็นประโยคคำสั่งว่าจงตัดกระดาษสีขาว แสดงว่าคำว่าจงนี้คือสั่งให้ทำแต่ถ้าคุณครูบอกว่าห้ามตัดกระดาษสีขาวอย่าตัดกระดาษสีขาวแสดงว่าสั่งไม่ให้ทำนะคะ ต่อไปข้อที่8นะ อธิชัยเปิดหน้าต่างประโยคคำสั่งบอกว่า อธิชัยเปิดหน้าต่างซิ เห็นไหมลูกเพิ่มคำว่าซิมา ประโยคนี้เราใส่ประธานได้ลูกเพราะเราไม่ได้ พิมพ์เติมคำว่าห้ามอย่านะคะอธิชัยเปิดหน้าต่างซิสั่งเหมือนกันในนี้เห็นไหมลูก เป็นคำสั่งเหมือนกันคำว่าซิแต่ถ้าเราจะแต่งใช้คำว่าซิเราต้องใช้ประธานแต่ถ้าเราใช้คำว่าห้ามอย่าจงอยู่ข้างหน้าไม่ต้องใส่ประธานนะคะ มาดูน้องเล่นเกมในโรงพยาบาล ประโยคคำสั่งคือห้ามเล่นเกมในโรงพยาบาลเห็นไหมลูกอย่าเล่นเกมในโรงพยาบาลก็ได้นี่คือสั่งไม่ให้ทำเลยนะเอาล่ะต่อไปชมัยพรพูดเสียงดังในห้องสมุด ประโยคคำสั่งบอกว่าอย่าพูดเสียงดังในห้องสมุดเห็นไหมลูกมีคำเดิมอยู่หมดเลยแต่เราตัดประธานออกไป อย่าพูดเสียงดังในห้องสมุดห้ามพูดเสียงดังในห้องสมุดก็ได้นะคะครูใส่อย่าอย่างเดียวนะ ปฐมพงศ์กินข้าวในห้องเรียนประโยคคำสั่งบอกว่าห้ามกินข้าวในห้องเรียนเห็นไหมลูก ตัดปฐมพงศ์ออกไปตัดประธานออกไปใส่คำว่าห้ามหรืออย่ากินข้าวในห้องเรียนก็ได้นะคะ เด็กๆรังแกสัตว์ เด็กๆอย่ารังแกสัตว์ประโยคนี้มีประธานอยู่ก็ไม่ผิดนะคะ เพราะเขาบอกว่ามีหรือไม่มีก็ได้แต่ตรงนี้คุณครูแค่ ใส่ว่าเด็กๆอย่ารังแกสัตว์นะคะให้นักเรียนได้เปรียบเทียบว่าอ๋อถ้ามีประธานก็ไม่ผิด แต่เขาไม่นิยมใช้นะลูกนะ เราตัดไปก็ได้ว่าเด็กๆออกไปอย่ารังแกสัตว์ได้นะลูกนะแต่สรุปว่าเขาไม่นิยมใช้ ประธานไม่นิยมใส่ประธานมาลูกนะนี่แค่เปรียบเทียบให้นักเรียนได้ดูนะ มาดูนักศึกษาวาดรูปบนฝาผนัง นักศึกษาวาดรูปบนฝาผนังเดี๋ยวนี้ คำว่าเดี๋ยวนี้ บ่งบอกสั่งให้ทำด้วยลูก อย่างเช่นยืนขึ้นเดี๋ยวนี้เห็นไหมลูก นั่งลงเดี๋ยวนี้เงียบเสียงเดี๋ยวนี้เห็นไหมคะสั่งให้ทำด้วยเห็นไหมคะอันนี้สั่งให้ทำนะคำว่าเดี๋ยวนี้เป็นคำสั่งแต่สั่งให้ทำนะ ต่อไปชาวบ้านขีดเขียนกำแพงวัดคลองเรียน อย่าขีดเขียนกำแพงวัดคลองเรียนเห็นไหมลูกเราตัดประธานออกไปอย่าขีดเขียนกำแพงวัดคลองเรียนหรือห้ามขีดเขียนกำแพงวัดคลองเรียนก็ได้นะลูกนะซึ่งขึ้นอยู่กับประโยคนะคะเอาล่ะเรามาดูกันต่อนะ สรุปได้ว่า ครูสรุปแล้วนะสรุปว่า คำว่าอย่า ห้าม จงเดี๋ยวนี้แล้วก็ซิ คำเหล่านี้เป็นคำที่แสดงให้ถึงการสั่งให้ทำนะคะสั่งให้ทำนะคะที่เขียนลงในประโยคคำสั่งเพราะฉะนั้น ถ้าไม่มีคำเหล่านี้อยู่ก็ไม่ใช่ประโยคคำสั่งแต่ถ้าเรามีคำเหล่านี้อยู่ ก็จะเป็นประโยคคำสั่งคือสั่งให้ทำและสั่งไม่ให้ทำนะคะเป็นการห้ามนะคะ เอาล่ะเรามาดูความหมายประโยคคำสั่งประโยคคำสั่งหมายถึงอะไร หมายถึงประโยคที่มีลักษณะบอกให้ทำตามความต้องการของผู้พูดส่วนใหญ่จะไม่มีประธานเห็นไหมลูกหรืออาจจะมีประธานก็ได้ แต่เขาบอกว่าส่วนใหญ่อาจจะไม่มีประธานเลยนะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เราไม่ใส่ประธานเหมือนประโยคขอร้องนะคะบอกให้ทำตามนะคะ เห็นไหมลูกบอกให้ทำตามความต้องการเรียกว่าประโยคคำสั่งสั่งให้ทำนั่นเองลูกสั่งให้ทำเนาะ เอาล่ะเปลี่ยนประโยคบอกเล่าให้เป็นประโยคคำสั่ง ประโยคบอกเล่าบอกว่าน้องวิ่งเล่นข้างนอกเราจะสั่งอย่างไรคะลูก
อย่าวิ่ง
ห้ามวิ่งเล่นข้างนอก
จะใส่คำว่าอะไรดี ห้ามวิ่งเล่นข้างนอกออกไปข้างนอก อย่าวิ่งเล่นข้างนอกก็ได้เหมือนที่ชยาตอบเมื่อกี้นะแต่คุณครูยกตัวอย่างแค่2ข้อนะคะ ไม่ผิดลูกไม่ผิดประโยคบอกเล่าว่าคุณอาเดินลัดสนามเราสั่งอย่างไรดีลูก
เดี๋ยว
สั่งว่าอะไรดีเอ่ยห้ามเดินลัดสนาม
ห้ามเดินลักษณะ
เราตัดคุณอาออกไปเด็กๆดูนะเราตัดคุณอาออกไปเราบอกว่า ห้ามเดินลัดสนามหรืออย่าเดินลัดสนามก็ได้นะคะเอาล่ะประโยคต่อไปน้องแย่งของเล่นเราจะสั่งอย่างไรดี
ห้ามแย่งของเล่น
แล้วก็อะไรอีกคะ
อย่าแย่งของเล่น
อย่าเล่นของเล่นเห็นไหมลูกอย่าแย่งของเล่นเมื่อกี้ที่น้องตอบนะ ธนพรตอบก็ถูกนะลูกนะห้ามแย่งของเล่นแต่คุณครูแค่ใส่แค่ตัวอย่างประโยคเดียวนะไม่ผิดนะลูกนะ ปริศนาเล่นของมีคมอ่ะเราตัดปริศนาออกไป
อย่าเล่นของมีคม
ประโยคคำสั่ง
ห้ามเล่นของมีคม
ห้ามเล่นของมีคม อย่าเล่นของมีคมก็ได้นะคะ ไม่ผิดนะลูกนะต่อไป นักเรียนทำการบ้านวิชาภาษาไทยอันนี้ถ้าเราสั่งให้ทำเราใช้คำว่าอะไรแล้วลูก
จงทำ
ห้ามทำการบ้านวิชาภา
เก่งมากเลยอันนี้สั่งให้ทำนะ เห็นไหมลูกจงทำการบ้านวิชาภาษาไทยเห็นไหมลูกคุณครูบอกแล้วว่าคำว่าจงกับเดี๋ยวนี้สั่งให้ทำนะลูกจงทำการบ้านวิชาภาษาไทยทำการบ้านวิชาภาษาไทยเดี๋ยวนี้
จง
นะคะนี่คือสั่งให้ทำนะเอาล่ะ ประโยคบอกเล่าบอกว่ามนตรีไปยืนข้างนอกไปยืนหน้าห้อง
ห้ามไปอยู่หน้าห้องอยู่หน้า
สั่งให้ทำไหม เรามาดูนะ
ห้ามไปอยู่
ออกไปยืนหน้าห้องเดี๋ยวนี้ เห็นไหมลูกครูตัดมนตรีออกไป แล้วครูบอกว่าออกไปยืนข้างนอกเดี๋ยวนี้
จงไปยืนหน้าห้อง
อย่าออกไปยืนข้างนอกห้ามเห็นไหมลูกห้ามออกไปยืนข้างนอกได้หมดเลยหรือว่าจงออกไปยืนข้างนอกยืนหน้าห้องลูก นะคะได้หมดเลยนะต่อไป นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้เอาสั่งให้ทำใช้คำว่าอะไรแล้วคะ
มันกุนแม่เลย
อย่าตอบคำถามต่อไป
นี่ตัดนักเรียนออกไปใช้คำว่าอะไรลูก
อย่าตอบคำถามต่อไป จงตอบคำถาม
สั่งให้ทำใช้คำว่า
ต่อไปนี้
จงตอบคำถามต่อไปนี้
จง
จงตอบคำถาม
ต่อไป
ต่อไปนี้เห็นไหมลูกตัดนักเรียนออกไปใส่คำว่าจงเป็นจงตอบคำถามต่อไปนี้ แสดงว่าสั่งให้ทำนะ ต่อไป ประโยคบอกเล่าบอกทุกคนยืนขึ้น
อย่าทุก คน
อย่ายืนขึ้นห้ามยืนขึ้นจงยืนขึ้นเรามาดูนะ ลูกดู
เดี๋ยวนี้
ครูบอกว่า ทุกคนยืนขึ้นเดี๋ยวนี้ ใช้คำว่าเดี๋ยวนี้แสดงว่าสั่งให้ทำ นะคะถ้ามีคำว่าเดี๋ยวนี้เราใส่ประธานได้นะลูกแต่ถ้าไม่มีเราต้องห้ามใส่ประธานมาดูประโยคนี้ห้ามทุกคนยืนขึ้นตรงนี้นะคะห้ามทุกคนยืนขึ้นนะคะ ต่อไปประโยคบอกเล่าน้องเด็ดดอกไม้ในสวนเป็นอะไรคะลูกห้ามเลย
อย่าเด็ดดอกไม้ในสวน
อย่าเด็ดดอกไม้ในสวน
เห็นไหมลูกอย่าเด็ดดอกไม้ในสวนเมื่อกี้เด็กตอบห้ามเด็ดดอกไม้ในสวนถูกหมดเลยเห็นไหมลูกนะคะสั่งห้ามเห็นไหมลูกห้ามเด็ดดอกไม้ในสวนอย่าเด็ดดอกไม้ในสวนตัดประธานออกไปนะลูกนะต่อไป ชมพูนุชหลีกทางเราจะบอกยังไงดีนะ
อย่าหลีกทาง
ลองมาดูว่าเด็กๆตอบถูกไหม ชมพูนุชหลีกทางซิ อันนี้ใส่ประธานได้อย่างนี้เติมคำว่าซิอยู่ข้างหลัง จงหลีกทางเห็นไหมลูกให้เพื่อนหลีกทางใช้คำว่าจงคือสั่งให้ทำ ซิก็สั่งให้ทำเดี๋ยวนี้ก็คือสั่งให้ทำเนาะ ต่อไปประโยคบอกเล่าบอกว่าเขาลุกขึ้นจากที่นอนสั่งอย่างไรดีลุกขึ้นจากที่นอน
จงลุกขึ้นจากที่นอนจง ลุกขึ้นจากที่นอน
จงลุกขึ้นจากที่นอน ลุกขึ้นจากที่นอนเดี๋ยวนี้ หรือถ้าเด็กๆจะแต่งแบบสั่งไม่ให้ทำเราก็จะใช้คำว่าห้ามลุกขึ้นจากที่นอนเห็นไหมลูกแต่สองประโยคที่คุณครูยกตัวอย่างคือสั่งให้ทำนะ เอาล่ะ ประโยคบอกเล่าบอกว่าเขาเล่นการพนันเราจะห้ามยังไงไม่ให้เล่นการพนันคะลูก
อย่าเล่นการพนัน
อย่าเล่นการพนันหรือห้ามเล่นการพนันได้ไหมคะ
ได้
เห็นไหมลูกห้ามเล่นการพนันการพนันเป็นสิ่งไม่ดีห้ามเลยห้ามเล่นการพนันอย่าเล่นการพนันเห็นไหมคะสั่งห้ามเลยเนาะ อันนี้คือสั่งห้ามเลยแต่ถ้าว่าจงเล่นการพนันแสดงว่าสั่งให้เขาทำนะลูกนะเพราะฉะนั้นใช้ให้ถูกด้วยนะเอาละต่อไป เขาสูบบุหรี่ในห้องอาหารเราจะสั่งยังไงดีลูก
อย่าสูบบุหรี่ในห้องอาหาร
อย่าสูบบุหรี่ในห้องอาหารหรือห้ามสูบบุหรี่ในห้องอาหารเห็นไหมคะ ตัดคำว่าเขาออกไป ห้ามสูบบุหรี่ในห้องอาหารอย่าสูบบุหรี่ในห้องอาหารเห็นไหมคะ
ครูครับข้อสองซ้ำ
ต่อไป อันนี้เขาลุกขึ้นจากที่นอนเมื่อกี้รู้สึกว่าคุณครูให้ทำแล้วนะ เขาเล่นการพนันด้วยนะรู้สึกว่า
ซ้ำ
ซ้ำโอเคนะลูกนะเอาล่ะนี่คือในเรื่องของประโยคบอกเล่านะคะเปลี่ยนให้เป็นประโยคคำสั่งนะคะเราจะตัดอย่างไรเราก็ตัดประธานออกไปนั่นเองนะแล้วก็ใส่ นะคำว่าห้ามคำว่าอย่าในกรณีประโยคที่เราต้องการห้ามไม่ให้ทำ แต่ถ้าเราต้องการสั่งให้ทำเราก็ใส่คำว่าจงหรือคำว่าเดี๋ยวนี้หรือคำว่าซินะคะเป็นคำที่บ่งบอกว่าสั่งให้ทำเพราะฉะนั้นประโยคคำสั่งลักษณะคือหนึ่งสั่งไม่ให้ทำและสั่งให้ทำนะคะ เอาล่ะเด็กๆมาดู ทีนี้การบ้าน นักเรียนนำคำที่กำหนดให้แต่งประโยคคำสั่งอย่างละ2ประโยค10คะแนนข้อละ1คะแนน
ครูครับเขียนในไหนครับ
อ้าวมีคำว่าห้ามเด็กๆก็ต้องแต่งมา2ประโยคเช่น ห้ามพูดเสียงดัง ห้ามเด็ดดอกไม้ ห้ามกินขนมเลอะเทอะก็แล้วแต่เนาะ จงเราสั่งให้ทำใช่ไหมคะจงยืนขึ้น จงทำตามวิชาภาษาไทย
ครูครับให้เขียนในไหนครับ
คำว่าอย่า
ครูครับ
เป็นไรคะลูก อย่ารังแก
ให้เขียนในไหนครับ
สัตว์ อย่าพูดมากในห้องเรียนนะคะเอาเดี๋ยวนี้เป็นยังไงคะ ออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้ ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ แล้วแต่เรานะลูกนะส่วนคำว่าซิ พูดเบาๆซิเห็นไหมลูกสั่งให้พูดเบาๆซิ เป็นยังไงคะ นั่งลงซิ
ครูครับเขียนในไหนครับ
แล้วแต่ว่าเราจะใส่อะไรนะลูกนะเอาล่ะเราก็ ใช้ประโยค คำต่อไปนี้ประโยคคำสั่งแคปหน้าจอแล้วยังคะเด็ก
เขียนในไหนคะ
แคปแล้วนะเอาล่ะพบกับคุณคร
เขียนในไหนครับ
เขียนูในไหนคะ
เขียนในไหนครับ
สมุดลูกในสมุดนะ คำในสมุดภาษาไทยนะลูกนะ
สมุด
ไม่ใช่ใบงานนะลูกไม่ใช่ใบงานนะคะ